อ่า
รำ รำ นี่รำ รำอย่าทำแบบนี้
ลำก็แค่อยากอาบน้ำคุณอาเองนี่คะ
รำออกไปจากห้องนอนฉัน
นี่คุณอารำคาญลำขนาดนี้เลยเหรอคะ
ฉันไม่ได้รำคาญ ฉันแค่ไม่อยากมีปัญหานี่มันห้องนอนของฉันกับคุณพิงนะ
ลำก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คะ ก็ลำเห็นว่าคุณพิงไม่อยู่อ่ะ ลำก็เลยอยากดูแลคุณอาอยากอยู่ใกล้คุณอานี่คะ
รำ รำฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
งั้นลำก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
รำอย่าทำแบบนี้ รำ ลุกขึ้นมา
ถ้าคุณอาอยากให้ลำลุกคุณอาก็กอดลำก่อนสิคะ
นี่เธอเรียกร้องอยู่แล้วนะ ลุกขึ้นมา
โอ๊ย ลำก็แค่อยากกอดคุณอาเองนี่คะ
รำอย่าทำแบบนี้ปล่อย ปล่อย
ถ้าคุณอาไม่อยากให้ลำทำแบบนี้ แล้วแบบไหนเหรอคะ ที่คุณอาอยากทำกับลำ คุณอาอยากจูบลำแบบนี้หรือเปล่าคะ
รำ รำหยุด ฉันไม่อยากจูบเธอ
จริงเหรอคะ
รำ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น